เรื่องของจิตที่พัฒนาแล้วนั้น ท่านกล่าวว่าเป็นจิตที่มีคุณภาพมั่นคง สะอาด สงบจากกิเลสต่างๆ ไม่หวั่นไหว ไม่เศร้าโศกนะครับ ดังปรากฏ ในธรรมบทภาคสองเรื่องพระนางสามาวดี ซึ่งตอนหนึ่งได้กล่าวถึงนางคุชุตราสาวรับใช้ไว้ความว่า นางคุชุตราเป็นหญิงรับใช้ของพระนางสามาวดี ผู้เป็นพระมเหสีของพระเจ้าอุเทน พระราชาแห่งกรุงโกสัมพี ทุกๆวันพระราชาก็จะพระราชทานทรัพย์แปดกหาปณะ เพื่อเป็นค่าดอกไม้ให้แก่พระนางสามาวดี พระนางก็จะมอบให้นางคุชุตรารับหน้าที่ไปซื้อดอกไม้ ที่บ้านของนายสุมณมาลาการทุกๆเช้าและก็ทุกวันด้วยนะครับ นางคุชุตราก็จะยักยอกทรัพย์สี่กหาปณะไว้เพื่อตนเอง จัดซื้อดอกไม้เพียงสี่กหาปณะเท่านั้น วันหนึ่ง นายสุมณมาลาการ จัดถวายภัตตาหารแด่พระบรมศาสดา ก็เลยบอกให้นางรอสักครู่ แล้วก็ช่วยจัดภัตตาหารถวายพระ แล้วก็ร่วมฟังธรรมก่อน จึงค่อยรับดอกไม้ไป เมื่อเสร็จภัตกิจแล้ว พระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนาอนุโมทนาทาน นางคุชุตราได้ร่วมฟังธรรมะอยู่ด้วย เมื่อจบลง นางก็ได้บรรลุพระโสดาปัตติผลนะครับ และก็วันนั้นน่ะ นางได้ซื้อดอกไม้ทั้งแปดกหาปณะ เมื่อพระนางสามาวดีเห็นดอกไม้มากกว่าทุกวัน ก็จึงตรัสถามด้วยความสงสัย ว่าวันนี้พระราชาพระราชทานทรัพย์ค่าดอกไม้ให้เราเพิ่มเป็นสองเท่าหรือ นางคุชุตราก็กราบทูลว่าหาไม่ได้เพคะ อ้าวเมื่อเป็นเช่นนี้เพราะเหตุใดล่ะ วันนี้จึงได้ดอกไม้มากกว่าวันก่อนๆ นางคุชุตราก็กราบทูลตามตรงนะครับว่า วันก่อนๆ หม่อมฉันยักยอกค่าดอกไม้ไว้ครึ่งหนึ่งเพคะ แล้วทำไมวันนี้เจ้าไม่ทำเหมือนวันก่อนๆล่ะ พระนางสามาวดีก็ตรัสถามด้วยเสียงราบเรียบ นางคุชุตราก็กราบทูลว่า เพราะวันนี้ หม่อมฉันฟังพระธรรมเทศนาจากพระบรมศาสดา แล้วได้บรรลุธรรมเพคะ พระนางสามาวดี มิได้ดุด่าหรือว่าตำหนิสาวรับใช้แต่ประการใดนะครับ แต่กลับบอกให้นางคุชุตราแสดงธรรมที่ได้ฟังมาจากพระบรมศาสดาให้ตนพร้อมกับหญิงสหายได้ฟังบ้าง นะครับ พร้อมกับให้จัดอาสนะยกพื้นสูง เพื่อยกย่องพระธรรม ของพระบรมศาสดา ไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม แล้วก็ให้นางคุชุตราชำระร่างกายประดับตกแต่ง แล้วก็นั่งเหนืออาสนะดุจพระเถระผู้ทรงภูมิธรรม จับพัดอันวิจิตรแล้วก็แสดงธรรมตามที่ได้ฟังมาโดยลำดับ ไม่ได้รวบรัดตัดตอน เมื่อจบลง พระนางสามาวดีพร้อมกับหญิงสหาย ก็ดำรงอยู่ในพระโสดาปัตติผล เข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพานด้วยกันทั้งหมด และก็ได้ปลดเปลื้องนางคุชุตราจากสาวรับใช้ ตั้งไว้ในฐานะมารดา ทำหน้าที่ฟังพระธรรมเทศนาจากพระบรมศาสดา แล้วก็นำมาแสดงต่อให้พวกนางได้รับฟัง เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงนางคุชุตรานะครับ เธอได้กลับจิตกลับตัวกลับหางกลับหัวกลับชั่วมาเป็นดีได้ ก็เพราะการฟังธรรม เข้าตำราว่าสุดสูสังลภเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญานั่นเอง นางคุชุตราเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เปลี่ยนความขี้ขลาดให้มาเป็นความกล้าหาญ เปลี่ยนความฝันให้มาเป็นตัวงาน แปรรูปประสบการณ์ให้มาเป็นพลังในเรื่องของการฟังธรรม ดังนั้นอย่าดูหมิ่นเรื่องการฟังธรรมนะครับ